ครับก็ขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์ องค์ต่อไปนะครับ คือท่านพระอาจารย์นิคม รัก ครับ ท่านพระอาจารย์ รองผู้อำนวยการ แจ้งว่าให้ควรจะจัดลำดับตามพรรษานะครับจะเกิดความเหมาะสมมากกว่านะครับ ครับก็ก็ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์นิคม รกฺขิตฺตธมฺโมนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ ขวัญใจของเรารูปหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดความประทับใจ ของครูบาอาจารย์ในที่นี้ครับเป็นเวลายาวนานไปแล้วครับกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอโอกาสกับ คณะครูบาอาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์ น้องๆสามเณร ก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ธรรมรสทศพลพิมลมาศ ผู้ฉลาดเล็งผลผิดคนเขา ใช้ประโยชน์ปัจจุบันอาจสรรเอา ทางบรรเทาทุกข์ยากมีมากมาย เพียงมุ่งมั่นศีลทานการกุศล เป็นเบื้องต้นสุขเกิดเลิศเหลือหลาย วัดสว่างโพชัยแซ่ซ้องผองธรรมก้องกำจาย หน้าแอบอายแม้ไม่อิ่มอดลิ้มลอง ขอคนดีมีธรรมจงล้ำเลิศ กุศลเกิดเกื้อหนุนบุญสนอง ผู้หลงผิดเพียงพล้ำเลิกลำพอง หันมาตรองตามตรึกเตรียมฝึกตน ขอวัดวาอารามทุกขามเขต จงตั้งเจตประจักษ์เพื่อมรรคผล ขอชาวพุทธสุดสุขทั่วทุกคน สร้างกุศลสู่นิพพานสำราญเทิน นี่จะให้จบแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย สาธุซะแล้วเนี่ย
คำกรครับคำกร คำกรบาดหัวใจครับ
อ๋อ อ๋อ ผมก็รู้สึกเอ่อเดี๋ยวบอกก่อนว่า ผมมาที่นี่ในฐานะ ผู้รับความรู้นะครับ ก็เกิดความประทับใจมาก ทางเจ้าสำนัก ก็จัดสถานที่ พร้อมทั้งญาติโยมก็มี อาหารต่างๆเรียบพร้อมบริบูรณ์ และก็ที่ขอบคุณมากๆก็คือคณะครูบาอาจารย์ที่ให้ความรู้ ผมได้รับความรู้มากและก็ชอบมาก ไอ้ที่เรียนไปแล้วก็มา ย้ำความรู้ ที่ได้ แล้วก็ได้แง่มุมใหม่ๆข้อที่สงสัยก็ถามได้ความกระจ่างขึ้นมา อันนี้เรียกว่า มาแสวงหาความรู้ แล้วก็ประมวลได้ว่าอย่างนี้ สำหรับการจัดงาน ทางเจ้าของสถานที่ทางญาติโยมผู้ที่ถวายภัตตาหาร อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย ได้ทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วของโยมได้เรียบร้อยไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งผู้ที่ได้รับความรู้ก็ได้รับความรู้เรียบร้อยไปแล้ว ครูบาอาจารย์ ก็ได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างดีที่สุดเรียบร้อยไปแล้ว เหลือแต่ สิ่งที่ยังไม่เรียบร้อยก็คือเราต้องนำความรู้เหล่านี้ ที่ได้รับเนี่ย ไปพัฒนาตัวเราเอง และก็สังคมที่เราอยู่ อย่างเต็มความสามารถ เพื่อว่าจะได้ ครูบาอาจารย์จะได้ไม่เหนื่อยเปล่า ปัจจัยทั้งหลายที่เราได้บริโภคที่นี่ก็จะได้เพิ่มคุณค่ายิ่งขึ้นไปอีก ทีนี้ความรู้ที่ประมวลเนี่ยผมประมวลแบบนี้นะ ที่ครูบาอาจารย์สอนผมประมวลเป็นหลักของ แบบพุทธภาษิต ก็ต้องเล่าเรื่องหน่อยหนึ่ง ในครั้งพุทธกาล พระอานนท์แล้วก็ สาวกบริษัทได้จาริกไปสถานที่แห่งหนึ่ง พอจาริกไป ก็ไปพบกับมานพผู้หนึ่งเข้ามาหา กล่าวปฏิสันถานพอเป็นเครื่องระลึกถึงกันแล้ว ก็ถามท่านพระอานนท์ว่าเมื่อก่อน เมื่อเห็นพระอานนท์ก็ เห็นพระพุทธองค์เห็นพระพุทธองค์ก็เห็นพระอานนท์ เดี๋ยวนี้พระพุทธองค์ล่วงลับไปแล้ว เหลือแต่พระอานนท์ ก็ว่าท่านพระอานนท์ ผู้เจริญ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระศาสดาของเราเมื่อยังทรงพระชนอยู่เนี่ย ท่านทรงสั่งสอนพุทธบริษัทด้วยธรรมอันใดมากที่สุด พระอานนท์ท่านก็ตรัสว่า สิกขา พระอานนท์ผู้เจริญ กับผมเนี่ยย่อมไม่เข้าใจภาษิตที่กล่าวโดยย่อ ขอเชิญท่านกล่าวภาษิตนั้นโดยพิสดาร ที่กระผมพอจะเข้าใจ พระอานนท์ท่านก็กล่าวว่า พระพุทธองค์ ตรัสถึงเรื่องสิกขาสาม มากที่สุด อธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา สิกขาทั้งสามเนี่ยวันนี้เราก็ได้ฟังไปแต่เราประมวลกันได้ไหมว่า อะไรบ้างนะก็ กล่าวอย่างนี้ ทีนี้ ในสิกขาทั้งสามก็ ย่อเป็นบาลีกล่าวเป็นภาษาไทย เดี๋ยวจะกินเวลานะ ภาษาไทยนี่ก็ ถ้าจำผิดไปบ้างก็ ให้อภัยบ้างแล้วกันไม่ตั้งใจ พูดผิด รู้สึกตื่นเต้นยิ่งพูดยิ่งตื่นเต้นกลัวจะตกม้าตาย ขุนพลไม่เคยรบสนามใหญ่ ท่านเปรียบศีลแบบนี้ ศีลเป็นที่ตั้งอันใหญ่ ประดุจแผ่นดินเป็นที่อาศัยทำกิจอันบุคคลจะพึงทำด้วยเรี่ยวแรงฉะนั้น ศีลเมื่อบริบูรณ์ด้วยดี อบรมสมาธิสมาธิก็มีผล ใหญ่หลวง เมื่อสมาธิ อบรมปัญญาปัญญาก็มีผลใหญ่ยิ่ง เมื่อปัญญาอบรมจิตจิตก็มีวิมุตติหลุดถอนพ้น จากอาสวะทั้งหลายมีกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ ให้สัพพอาสวะทั้งปวงปราดเป็นนิรินทพินาศ สิกขาทั้งสามเป็นปฏิปทาของวิมุตติ วิมุตติเป็นแก่นของพระธรรมวินัย สาวกหรือพุทธบริษัทจะพึงบรรลุวิมุตตินั้นได้ ก็ถึง ทำให้มาก ในไตรสิกขา อันนี้ที่กล่าวมาเนี่ยเพื่อจะประมวลลงที่ว่า เราจะมองกันแค่ศีลอย่างเดียวไม่ได้ เอาศีลนี่เป็นบาท อบรมศีลให้ดีที่สุด แล้วก็เอามาเป็นบาทของสมาธิ เอาสมาธิมา อบรม ปัญญาแล้วก็ ทำจิตให้เป็นวิมุตติให้เป็นขั้นๆไป นะ ต้องศึกษาให้เข้าใจให้รู้แล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติได้สักคนหนึ่งก็ยังดีแต่ก็อย่างน้อยก็ได้ผมแล้ว ผมต้องเอาแน่เอามานานแล้ว นะแล้วใครจะ สู้มั้งอะนะอ่ะคิดว่าพอสมควรนะพูดมากๆไปก็ไม่ดีเอาภาษิตสุดท้ายดีกว่า คำอย่าเพิ่งจับเดี๋ยวเป็นการไล่กัน <laughs> จะจับใหม่อีกแล้ว ภาษิตสุดท้าย เขาว่างี้การคบหา สมณะญาติโยมที่มีศีล การคบหาสมนาประพฤติมุขวินัย ลีลาพิสุทธิ์สดใสพระธรรม ผู้ทรงคุณอภิบูลกุศลกรรม ผลเลิศประเสริฐล้ำวิบาก ควรเคารพและสดับพระธรรมทุรวาท ฟังธรรมก็ได้มากประโยชน์ ตามแนวทางอรหันตมรรคผลนิโรธ ควรที่สดับโสตสุตตา ถวายทานอุคเลิศประเสริฐมธุรสา เภสัชและภัตตาอุลาน เป็นการเกื้ออนุกูลพิบูลนิยตการ เรียกว่าถวายทานมุนี เปรียบเหมือนการบริจาคตรณีกรชนี คือการละโภคีกิเลส หวังให้ท่านพจนาพระธรรมวรวิเศษ ตามทางอุเทศนิโรธ ในสุดท้ายนี้ก็ขออำนวย อวยพรขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรม คุณพระสงฆ์คุณทานคุณศีล คุณภาวนา ที่เราทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญมาจงเป็นตบะภาวะปัจจัย ให้ท่านทั้งหลายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานนี้ ที่เรียกว่าไวยาวัจมัยช่วยขนขวายในกิจต่างๆจนสำเร็จลุล่วงมาด้วยดี จงประสบความสุข เจริญในพระพุทธศาสนา ไม่มีโรคถึงแล้วด้วยความสุข กับโดยญาติทั้งหลายทั้งหมดทุกคน เสียโดยฉับไว ในชาติปัจจุบันนี้ทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ท่านพระอาจารย์ นิคม รกขิตธมโม นะครับ ก็เป็นขวัญใจของ ท่านแล้วก็ทุกครั้งที่พวกเราได้เห็นหน้าท่านเราจะเกิดกำลังใจ เพราะว่าท่าน สละปัจจัยหลายแสนบาทเพื่อบูชาพระธรรมคือ คือสละไม่รับเงินทองนะ มีปัจจัยอยู่สละหมดนะ พระหนุ่มเณรน้อย ได้มางานนี้ได้เห็นท่านเป็น ขวัญตา แล้วก็เป็นกำลังใจกับทุกรูปทั้งพรรษาการในการที่บวชเป็นแบบอย่างแล้วก็การปฏิบัติครับก็ขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์นิคม มากครับที่ได้มาในงานนี้นะครับ